กุ้งนะครับ ปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้ว กุ้งผัดไข่เค็ม ไข่เค็มก็จะใช้แต่ไข่แดงนะครับ ไข่ขาวไม่เอา ปรุงน้ำซอสสำหรับผัดนะครับ ไข่แดงนะครับ ไข่เค็ม ไข่แดง น้ำ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำพริกเผา พริกไทยป่น น้ำพริกเผามีความหวานอยู่แล้วนะครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่ แต่ถ้าใครชอบหวานก็ตามชอบ ผสมจนส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มผัดกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมสับ กระเทียมหอมดีแล้วก็หอมใหญ่ หอมใหญ่นี่ผัดให้สุกเลยนะครับ สุกใสนะครับ จะมีความหวานมากเลย กุ้ง พริกชี้ฟ้าเขียวแดง
กระเด็นพูดกระเด็นออกเลย
กุ้งเกือบสุกนะครับ ก็ใส่น้ำซอส สุดท้ายนะครับ ต้นหอมหั่นท่อน กุ้งผัดไข่เค็ม พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ ไข่เค็มกำลังดี กุ้งผัดไข่เค็ม ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ มาพร้อมเด็กชายปัมมี่นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
แล้วยังไม่ตก เอาเก็บ
เป่าก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะร้อน เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โห